ทำไม ถึงชอบฝันถึงอดีต ฝันถึงแฟนเก่าคนรักเก่าเนี่ย มันก็มีหลายสาเหตุคุณโยม แต่สันนิษฐานได้อย่างหนึ่งก็คือว่าการที่คุณฝันถึงแฟนเก่าอยู่เนี่ย มันไม่ได้หมายความว่า คุณ รักเขานะ แต่มันอาจจะกำลัง บอกคุณว่า ในปัจจุบันเนี่ยในตอนนี้คุณต้องการความรักจากใครบางคนอยู่ ซึ่งแฟนเก่าเนี่ยจะทำให้คุณนึกถึงอดีต มันเป็นจุดอ้างอิงอย่างหนึ่งว่าในครั้งหนึ่ง เขาเคยมี ความสำคัญต่อชีวิตของคุณมาก และคุณก็อาจจะเคยมีความสำคัญมากๆต่อชีวิตของเขา มันเลยทำให้นึกถึงภาพเก่าๆ เรื่องราวเก่าๆในอดีต กับคนเก่า และมันก็เป็นสัญญาณเตือนอย่างหนึ่งว่า สถานะความสัมพันธ์ของคุณในปัจจุบันเนี่ย มันไม่ค่อยปกติ คุณไม่โอเค คุณรู้สึกไม่ค่อยพอใจ กับความรักในปัจจุบัน